เปิดพัดลม
5 4 3 2อ่ะวันนี้เนาะพวกเรา ATLAS มาร่วมกับFC Mobile
ครับผม
สปอร์ตเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับเหมือนมางานกีฬางานแบบมาเจอเพื่อนมาเจอกับเพื่อน
ครับผม
ใช่ผมก็ขอบคุณทาง FC Mobile มากนะครับที่เชิญพวกเรามางานในวันนี้นะครับผม
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเล่นสงกรานต์ที่นี่ครับผม
ใช่
จริงๆเกมนี้ก็เออร์วินกับแพนก็เล่นอยู่แล้วด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นไปครับ
อย่างวันนี้เรานำความสนุกอะไรมามอบให้กับแฟนคลับที่นี่บ้างครับ
วันนี้เหมือนมาเที่ยวเนาะ
เออ
แล้วเป็นดีเจเปิดเพลงให้ทุกคนเต้น
นั้น
ร้องเพลง
มาสนุกด้วยกัน
ใช่ครับผม
เหมือนมาเผยแพร่วัฒนธรรมให้ฝรั่งรู้จากมังคุด
มังคุด
เออ
มาร้องเพลงและมาเล่นเกมครับผม
เอ อ
e-sport FC Mobile ที่เป็นสปอนเซอร์ในวันนี้ครับเรา
ต้องบอกว่าถูกใจพวกเรามากๆ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเล่นประจำอยู่แล้วครับผมเออวิ่งก็เล่นประจำอยู่แล้วก็พอรู้ว่าเราได้มาร่วมงาน FC Mobile เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยครับผม
อย่างบรรยากาศเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับผมทุกคน
เอาจริงๆผมว่า
enjoy มาก
คิดถึงนะครับบรรยากาศแบบนี้หลังจากโควิดหลายปีก็เงียบไปอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าคือแล้วสำหรับผมมาผมตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาสีลม
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันดูน่าสนุกมากแล้ววันนี้ตอนเล่นก็สนุกมากจริงๆด้วยใช่ครับก็ดีครับ
เตรียมอุปกรณ์หรือว่าความพร้อมที่จะเปียกยังไงบ้างวันนี้
เตรียมใจมาเปียกเต็มที่อยู่แล้วครับผมใช่ก็ครับผมคือเราเตรียมโชว์มาให้ทุกคนได้สนุกกันในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราได้นะครับผม
อย่างอุปกรณ์เนี่ยเราเน้นไหม
ครับผมก็
คุณฉีดน้ำ
ไปฉีดน้ำมีไปฉีดน้ำครับแล้วก็มีดูแล้วแต่งานด้วย แล้วอย่างอันนี้ก็คือทีมเขาก็มีที่กั้นน้ำให้ด้วยนะครับกันเพื่ออุปกรณ์ต่างๆ สนุกครับสนุก
บรรยากาศทุกคนเหมือนได้กลับมาแบบ happy ในสงกรานต์หลังจากที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นไงบ้างครับ
สนุกมาก
ความสนุกมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมากครับ ผมไม่เคยมาสีลมเลย มาเล่นสงกรานต์สนุกมาก
ครั้งแรกอ่ะเนี่ย
ใช่ ใช่ก็เลยม่วนจอยสนุกมากเลยครับ
เราแล้วจะเดินไปลูกเดินตั้งแต่ต้นยันท้ายซอยไหม
อาจจะไม่ทันวันนี้
ไม่ทันเดี๋ยวต้องไปต่อ
คือจริงๆถ้าเกิดเราว่างเนี่ยมาแล้ว
อาจจะได้ม่วนจอยต่อที่นี่
แต่ว่าสงกรานต์ยังมีอีกหลายวันก็อาจจะมาก็ได้ครับผม
ฝากมากิจกรรมดีๆของทาง e-sport FC Mobile สำหรับการแจ้งกันในวันนี้ครับ
ครับผมก็อยากฝากFC Mobile กับทุกคนด้วยนะครับ เป็นบูธที่มีกิจกรรมให้เล่นครับผมแล้วก็มีของรางวัลให้นะครับ อยากให้ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมาแวะเล่นกันได้มาจอยกันได้นะครับผมผมว่าสนุกแน่นอน
ใช่แล้วใครยังไม่ได้โหลด FC Mobile นะครับผมก็โหลดได้เลยแล้วก็ไปเล่นกันช่วงพักเครียดนะครับ
ผลงานของเราหน่อยตอนนี้ร้านมีอะไรอยู่บ้างครับ
ล่าสุดเลยพวกเราเพิ่งปล่อย
เพลงใหม่
เพลงใหม่ Light It Up ครับผมเป็นเพลงใหม่ที่เราเพิ่งปล่อยออกมาเหมือนต้อนรับปีใหม่ไทยไปด้วย เหมือนแบบเป็นแสงสว่างให้ทุกคนให้ทุกคนแบบ happy ขึ้นมาในช่วงสงกรานต์นี้ครับผมใช่
feedback เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
ไปเช็คกัน
feedback
อ๋อ feedback จริงๆ
ดีเกินคาดมาก
ดีกว่าที่คิดครับผม แล้วก็รู้สึกว่าคนอาจจะชอบเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์สำหรับพวกเขาด้วยเขาแบบ ตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าพวกเราจะปล่อยเพลงแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอปล่อยมาแล้วก็ค่อนข้างดีพอสมควร feedback ค่อนข้างดีครับผม
จริงเมื่อวานเป็นงานแรกที่เล่น แล้วคนก็ลองได้กันแล้วอ่ะก็เลยแบบเออดีใจมาก
ใช่
มีท่าอะไรแบบให้ cover ให้เล่นกันใน หรืออะไรอย่างเงี้ย challenge อะไร
เฮ้ยเราลงไปแล้วเนาะ TikTok
ใช่จริงๆถ้าจะเต้นเพลงนี้ก็เต้นเต้นง่ายครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองเต้นกันดูนะครับผม
หลังจากนี้งานของพวกเรามียาวไปถึงสงกรานต์หลังสงกรานต์
โอ้ ก็มีได้อีกครับมีได้อีก
มีได้อีกมีได้อีก
เอออย่างช่วงสงกรานต์ยาวไหมครับ14 15 16
ใช่ครับก็มียาวๆไปครับผมก็เราก็จะมอบความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันครับเพื่อให้เป็นแบบเหมือนเริ่มต้นปีใหม่ของปีใหม่ไทยที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม
ใช่แล้วก็
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยฝากผลงานฝาก
ภายในปีนี้นะครับผมปีนี้ 3 สิงหาคมนะครับก็จะมี ATLAS คอนเสิร์ตนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเราติดตามรายละเอียดที่ ATLAS Official นะครับก็ น่าตื่นเต้นมากๆ 3 สิงหาคมครับผม
บอกไว้เลยว่าบัตรไม่แพง
เออ
ยัง
ยังไม่รู้ราคาแล้วเหรอยังไม่รู้เลย
เราก็ไม่เคยทำแพงอยู่แล้วนี่
เออ
เออ
แล้วติดตามกันเนาะ
ครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ